มาพี่น้องอ้าวพร้อมแล้วจวดมา
นั่น
ช็อตเด็ดชาแรกลงไปแล้วนะครับผมพี่น้อง นี่ครับบัตรหกร้อยห้าสิบบาทนะครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเซียนแหประมาณนี้แหละครับ อ่าพี่น้องโดนแล้วเหรอโดนแล้วเหรออ่าอยู่บ้านนาสมนะครับตำบลเฉนียงอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ
ไว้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 แช่ไว้ก่อน ไม่ต้องดึง ไม่ต้องดึงแช่ไว้ก่อนลงเลย
มาบ่อไม่ใหญ่เท่าไรพี่น้องเอา
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไว้เลย
โอ้ยดูเม็ดดูเม็ดตรงนั้นบอสเอาเอาเอา โอ้โหเม็ดเต็มแหไปเลยบอส
เออเดี๋ยวมันจะดึงแผลลงไป
โอ้ เอาแล้วครับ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 ตรงไหนใครใคร
อ่าพี่พี่ลงแล้ววันนี้
อ่าเหเลขอาจจะยังงงๆนะครับเพราะว่า
ประสบความสำเร็จ กระตุกหน่อยกระตุกหน่อย
มันน่าจะมีลูกตาลกลิ้งอยู่บ้างแหละครับ
กระตุกหน่อยกระตุกหน่อยกระตุก
อยู่ใกล้ต้นตาลนะครับ
ทิศเออกระตุกกระตุกหน่อยเออ
มา ปึ๊บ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 ตรงไหนตรงไหนจะบึ้มก่อนครับโอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้
นั่นแหละนั่นแหละดึงแล้วดึงแล้วสู้แล้วปล่อย
ยเอาละเอาละมา มา ปึ๊บเอา
กระชากเลยกระชากเลย
เอาเอา ฝั่งนู้นใครโดนฝั่งนู้นใครโดนตุ้มดำตุ้มดำอยู่ เอา เออเอา
กระชากขึ้นกระชากขึ้นเลยกระชากขึ้น
เออเออ เออดูโค้ดครับดูโค้ดโค้ดอยู่ข้างบนนี่
ขึ้นเลย
เออกี่ตัวกี่ตัว อ๋อตรงนี้โอ้ยดึงอีกดึงอีกหนึ่งหรือสอง
กระชากเลยกระชาก
เอาน่าจะตัวเดียวครับน่าจะตัวเดียว โอ้ยสองสามโอ้โหเกือบเกือบล่วงเกือบล่วงเด็กใหม่ครับเด็กใหม่ด้วยเด็กใหม่ด้วย อ๋อ โอ้โห โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้ยสามเอาไงสามเอาไง โอ้เด็กใหม่เด็กใหม่ เอาพี่น้องโอ้ เอาไงเอาไงเอ้ยยะเอ้ยยะอืด
เนี่ยเก๋าเก๋าเก๋าแล้ว
อืดเอาเอาสาม โอ
ดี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 แล้วดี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 
้ เอาดูปลาตะเพียนพี่น้องดูปลาตะเพียนตรงนี้โคตรใหญ่อ่ะมา ตะเพียนว้า เอาฝั่งนู้นสองสาม เอา มา ฝั่งนู้นมีขึ้นอยู่นะครับเมื่อกี้ตุ้มตั้มตุ้มตั้มครับเป็นผู้ใหญ่บ๊อบมั้งครับฝั่งนู้น เอา อาจจะเป็นบิ๊กวายครับเป็นบิ๊กวาย เพราะว่ามีบึกอยู่ครับเพราะว่ามีบึกอยู่นะครับมา โดนสามไปเลยครับโดนสามไปเลย อ่า สามหางครับเป็นบิ๊กหวายนะครับ เอา สามหางเลยครับพี่น้องชาแรก อ้าวนู่นครับสโรยายตาครับ <laughs> อ้าวลูกหวานแม่เชียร์ครับพี่น้องเอา จัดไปครับบอกได้เส้นเมื่อกี้เส้นอยู่โอ้ นี่ครับ อ่าเป็นบิ๊กวายตัวนี้บิ๊กวาย อ่าบิ๊กวายครับ นะบอลอื่นครับรอลุ้นกันต่อพี่น้อง โอ้โห เอานู่นยังยัง เอายากอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นป่าผักบุ้งนะครับ ตรงนี้สองนะครับตรงนี้สอง ยังมีขาดอยู่ตรงนั้นโดนหรือเปล่าครับอะไรคึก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  โอ้โหเอาเอาตาใส่เลย โอ้ ปลาผักบุ้งเข้าไหมไม่เข้าครับโอ้ตะเพียนตะเพียนอ่านี่นะครับคึกคึกคึกเป็นตะเพียน ฝั่งไหนฝั่งไหนโดนฝั่งไหนโดน ตะทอนตะทอนโดนไหมตะทอน ยังครับตะทอนยังไม่โดนครับ ถ้าแกโดนน่าจะเสียงดังแล้วครับ อ่าบอลเมื่อกี้เองครับ เสร็จตาเท่ไม่น่าพลาดรุ่นนี้ นี่ครับเก๋าเกมครับเก๋าเกมหวานมาตั้งนานแล้ว อ๋อรอลุ้นครับเห็นบอลเมื่อกี้ครับ ไม่เข้าไม่เข้าเอาไปเข้าฝั่งนู้นครับนู่น เปิดเอาแล้วครับเอาแล้วครับมามา เจอพีอีไปครับไม่รอดครับเจอพีอีไปเอา เรียบร้อยครับหนึ่งหาง ยังอยู่ครับยังบอนอยู่พี่น้อง นะครับมันบอนขึ้นบอนเสร็จเข้าป่าผักบุ้งข้างๆครับ ตามยากครับต้องไล่ เอา สายใหญ่ได้อัดกันอยู่ครับ ฝั่งนี้ยังไม่โดนนะครับโดนทางนู้นนึง เอาละครับเอาละครับเอาละครับมาเห็นวืดหนึ่งเห็นวืดหนึ่ง ไอ้เย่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 ตาทอนตาทอนดูฝั่งนี้ว่าไอ้
สะท้อนเสียงซ้ำเติม เอ็น สามสิบห้า เร็วเร็ว
เออตาทอนห่างแหรอตาทอนเออ
ผมไม่สอนเร็วเร็ว
เออ
เดี๋ยวผมจะดึงแล้วนี่
บอก
สะท้อนเร็ว
มีการบอกให้ตาทอนตาทอนรอซ้ำเติม
เนี่ยเนี่ยของผม เอ็น สามสิบห้า นี่เตรียมตัวพร้อมยัง
เอาเอา
เอาจริงจริงผมจะดึงเลยเนี่ย
เร็วตาทอนเร็วหันมาทางนี้ตาทอน
เอา
ฮึบ
ดึงแล้วเนี่ยดึงแล้วเนี่ยดึงแล้วเนี่ย
เอ้ย โอ้ตาทอนโดนโกหกว่ะโอ้ ไม่เขาเรียกว่าเป็นการ
บอกเอ็น สามสิบห้า ไง
เป็นการเตือนไว้ก่อนแจ้งไว้ก่อนเดี๋ยวหาว่าไม่บอก เพื่อมันหลุดไปเดี๋ยวหาว่าไม่บอกอีก อ๋อขึ้นมาแล้วครับหนึ่งหาง ดูครับมันไม่เข้าเหเลยมันไม่เข้าเหตาเลย ขึ้นนอกเหดุมดุมอยู่ครับ มาลุงแต้มแล้วครับบอลแล้วครอบเลยโดนแท้ยังไงก็โดนบอลเมื่อกี้นี่
ดึงท่านถึงท่านถึงท่านไปก่อน
บอลอยู่น่าจะอยู่ใต้ผักบุ้งแล้วครับ มันเริ่มบอลเลาะข้างพี่น้องบอลแล้วมันมุดเข้าใต้ผักบุ้ง มาใครจะโดนตัวต่อไป ขอให้ตาทอนโดนสักตัว วุ้
เป็นอะไรไม่รู้
โอ้วันนี้เป็นอะไรไม่รู้โอ้ เมื่อเช้าทำอะไรมาจ่อ
ไม่ได้ทำอะไรนะสิ
โอ้ไม่ได้ทำอะไรนะสิ <laughs> โอ้ ตาทอนแล้วแล้วตาทอนว้าวว้าวว้าว
บาดจังหน้าพระที่นั่งเลยครับ
<laughs> นี่ มามา
เลย
ได้ลุ้นเลย โอ้ ทั้งบอลุ้นตาทอนคนเดียวไม่รู้เป็นไร
พระที่นั่งเลย
เป็นบุคคลแบบไหนไม่รู้ทำไมมีแต่คนอยากให้แกโดน
ยามกันมากแบบนี้
เออ
ไปเร็วชิบหาย
เออไปเร็วชิบหายเลยว้า
อะไรไปไวมาไว
ปลาที่เปรตแท้
เปออะไรปลาเปรต <laughs> หรือถ้าโดนเนี่ยจะเห็นท่าทางอันแปลกประหลาดของแก มา มาจะได้เห็นท่าทางไหมจะได้เห็นท่าตกแพของแกไหม ว้า ว้า บนหน่อยบนหน่อยไม่โดนแล้วบนหน่อย วู้
อะไรวะ
เฮ้ยยะ
อะไรอยู่หน้าพระที่นั่งขนาดนั้น
ว้า ขึ้นมาดูหน้าแล้วตกใจแล้วโอ้ เอามาแก้มือไหมแต่ทอนแก้มือไหม มามามาตาม ตามตามตามไม่ยอม เออนี่จะโดนข้างหลังนี่แหละตาทอน <laughs>
เกียนให้ร้าน
เอาละครับพี่น้องเอาละครับดึงแหอีกแล้วครับตาทอนทางนี้เขาดึงแหแล้วห่างแหเราห่างแหเราโอ้โอ้
ตองปะตองปะตอง
ปลาฉลาด <laughs> โอ้ ลุงลุงลุงโดนลุงโดนเออเอา เอาเอาขึ้นได้แล้ว นี่นะบอลแล้วอยู่เลยครับอยู่อยู่ใต้ผักบุ้งครับ
โอ้ยมันดันแหเข้ามา
มามา
เออ
ปลาตองน่าจะหลุดแล้วมั้งครับเมื่อกี้
ผักบุ้ง
นี่บอลอีกแล้วบอลอีกแล้วตาทอนเร็วตาทอนเร็ว
ตะพอน
วู้
ระวังความดันด้วยนะระวังความดันด้วย
อ่า
นู
เอาเอามา ปลาตัวนี้จะกวนประสาทตาทอนไปอีกนาน <laughs> เออ
พอมามาเร็วเร็ว
เอาให้แกหวานเลยเอามา หวานจนโดนนั่นแหละ
เอามาให้มันถึง
ไม่โดนห้ามกลับบ้านนะ มาดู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 ทรงแหเหมือนจะไม่แตกหรอกดิ โอ้เออ
ไปนั่นแหละอยู่นั่นแ
อ่ามาเคลียร์อย่างนี้เลยลุ้นสนุกดีพี่น้อง เอาไม่ทันครับไม่ทันอีกแล้วแต่โทษสู้ต่อไปอย่ายอมแพ้ เอออายุเป็นเพียงตัวเลขหกสิบหกเอง อี มา อยากดูนะครับตาทอนวัยหกสิบหกปีโดนปลาบิ๊กหวายดึงตกแพอยากดูมากอ่ะ <laughs> บนอะไรหรอก เอาลุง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 โดนลุงโดนตาทอนหางเฮโร่ ลุงโดนแล้วลุงโดนแล้ว หนึ่งหรือสองไม่รู้ครับ เอาเอา อยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่ครับเห็นตัวแล้วนะครับขาวๆดึงแหไปแล้วนะครับเมื่อกี้ เอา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 ดึงเข้าฟังครับ มามาพี่น้องมา มาเป็นไงเป็นไง น่าจะอยู่นะน่าจะอยู่นะ ฮึบฮึบ
ชัวเลย
ฮะ อยู่ไม่อยู่ อยู่ไหม
มาน้องงอขึ้นอยู่
อยู่ไหมอยู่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 
จับตุยเวียจับตุย
โอ้จับหนึ่ง
ตุยเออจับตุย
จับมันก้นกระบาลแล้วจับไหลมันก้นกระบาลเลย
เป็นเก่งหน่อย
ดีได้ผมได้ใจ
เอา
ระวังเดี๋ยวจิ้ม
มันระวังมันสะบัดนะจับอย่างนั้น
จับตุยค่ะจับตุยเวีย
โอ้เป็นใจเธอเตอ
เอาครับ รุมตะโกนรุมตะโกนรุมเออ เออปลาก็เอาผักบุ้งก็จะกิน นี่ เออเอาทั้งปลาเอาทั้งผักบุ้งนี่แหละ
แจ๋ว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 
แจ๋ว
โอ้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 จะหลุดแล้ว
มันพันผักบุ้งครับมันพันผักบุ้ง
เลยบ้าน
เออนี่โอ้ระวังระวัง
ป้าเมื่อไทย ตอนเมื่อไปเลยจับไปเลยเตียงหมด
โอ้ตาทอน ตาทอนเร็ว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 โอ้ เอาไปเราลุ้นกันดู เอาเอา
ก็ปลายสนั่นวะปลายลุยจับมาตไตรลัง
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเรียบร้อย
ว่าจะได้ทุลัก
โอ้ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วโอ้
นี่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 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไม่เจ๊ก็ใช่
เออมา ลุ้นกันลุ้นกันครับลุ้นกัน ขึ้นให้ได้ลุ้นกันครับตาทอนเมื่อยแล้วดู ทอนตาทอนตาทอน โอ้ตาทอนแล้วโอ้นั่งนิดนั่งน้อยก็ไม่ได้โอ้ เงือบตาทอนแล้วตาทอนไม่รอดหรอกวันนี้นี่ เออ โอ้สงสารตาทอนดิ โอ้ตาทอนปลาก็มาบ้อนรอบแต่ตาทอนนะรู้คนด้วยดิ
บอกนี่มันเต้า
เออทันได้เนาะเมื่อกี้บอนอยู่นอกแหนะ
นี่น้อยแม่
ตาทอนเปลี่ยนแหไป โอ้เป็นกับแหบ่ ไม่ทันอีกแล้ว
โจตัวใส่สีคิ้วนี่
เมื่อกี้
ทันไหมพี่น้องบอลอยู่ครับเมื่อกี้
ជើស្នៃស្រាលបងនេះ
บอลโชว์อยู่เมื่อกี้เองวัน
ចំណងឯក្រោយ
ปึ๊บปึ๊บ
ចម្លងទិនបានមកមួយ
น่าจะไม่โดนถ้าโดนมันน่าจะ
มาเอ็ดน้ำเน่าก็ตื่นมาหน่ะมุ้ย
มีปฏิกิริยาแล้วนะครับ
โน่นโน่นจุ้งหน่อย
នេះឃើញបានលើមួយទៅ
เต้ตื่นมาหน่ะมุ้ยตี
ตะทอนจำสันตะทอนจำสัน เอ้นี่ใจมีสนายนี่ให้นี่
เอ้เราเต้
เออเมื่อแต่คอมยูดคอมดูดตัวนะ โอ้ นี่
ว่าแล้วรู้มือไหมกี่ตัวแล้วเนี่ยน่ะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
พอแล้วมั้ง
นึกว่าไม่โดนครับ อยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆ
យកត្រីសិន
พี่อีรารูเจน
อีชม ปืนไหม
อ่าตาทอนทำการเปลี่ยนแหแล้ว รอบนี้แหละไม่รอดขอให้แต่บอลโชว์
បានសិតក៏ซื้อยา
เออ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 เอาบอลเลยบอลแล้วโอ้ยถ่ายไม่ทันมันบอลตอนหน้าแกเลยเมื่อกี้เด้อ มา ทันไหมเนาะทันไหมเนาะ
ចេះលើមិនបងហ្មងល្អ
เออเอา เป็นยังไงเป็นยังไง
แล้วนี่ก็เจ็บไปชอบนึกจ้าสอง
หมดแล้วหมดเรียบสิ
โอ้โห โอ้
เราเจ๊เราฟอมฟอม
เราลุ้นครับ ลงไปสองพื้นโดนหรือเปล่า โอ้โห ขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วครับ นี่ครับลุงครับลุงแต้มครับ
อยู่นี่มันไม่ได้เข้าไปนู่นหรอก
นี่ครับมาทีหลังมาทีหลังครับจัดไปครับสามแต้มแล้วครับ อ่าได้เฮได้ฮาได้ลั่นกันเลยพี่น้อง
เป็นยังไงวะวันนี้
ว่าเป็นยังไงเนาะตาทอนเนาะอู้ อ่ายังไม่โดนครับตาทอนยังไม่โดน ตาทอนเร็ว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 โอ้วานมาวานมานี่วานอาปะตองอะไรตาทอนนี่ โอ้โห โอ้ อ้าวปลาบ่อนในหวานกันเดี๋ยวพี่น้อง อ่าแต่โทนมาไม่โดนทางนู้นว่าไม่โดนใส่เลย เออ เออมา บอลตรงนี้เองครับจุดนี้ที่บอล โดนไหมไม่โดนหนูมันไวมากรอลุ้นรอลุ้น นู่นครับทางนู้นขึ้นแล้วครับพี่จำลองขึ้นมาอีกหนึ่งหาง มันเริ่มเข้าฝั่งพี่น้องปลามันเข้าฝั่ง นู่นครับพี่จำลองโดนอีกแล้วครับ
บ้านตะบัง
ตัวที่สองครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรกครับ
รีโมทเนาะใส่ปากไฟรีโมท
ตัวที่สองครับตาทอนตาทอนเร็ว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 เอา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 โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อ่านี่ครับพี่จำลองครับ ตัวที่สองครับตัวนี้ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่าตัวแรกครับ มาไปหรือยังไปหรือยัง อ่าเมื่อกี้ เมื่อกี้มันดึง ดึงแล้วก็ปล่อยแหไปนะครับมันจะอยู่ไว้ไหมพี่น้องน่าจะอยู่นะครับดูทางทางครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา มาช็อตนี้เป็นไงครับช็อตนี้เป็นไงครับ ไปแล้วเหรอ ไปแล้ว โอ้ ติดทุนอยู่ครับ ปึ๊บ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  เอาเอา เรียบร้อย เกือบแล้วนิดเดียวเอง นิดเดียวเอง อ้าว ลุงครับมาอีกตัวแล้วครับขึ้นมาอีกตัวแล้ว ตัวที่ห้าหรือหกนี่แหละครับ เรื่อยๆ อ้าวนู่นครับตัวที่สามขึ้นอีกแล้วครับพี่จำลอง ตัวที่สามนะครับตัวที่สาม นี่ครับ ตัวที่สาม อืม อ้าวตัวนี้น่าจะรุ่นเดียวกันกับตัวที่สองครับ ว้ายกมาแล้วพี่น้องดูครับ เอ้ยน้องใหม่
ล้านตาล้านตา
น้องใหม่เอ
ล้านตา
อกาแรกเก็บไปสาม
มาโดย ขออนุญาตนะล้านตา
อายก ชูขึ้นดิ
เออโอ้ล้านตาบ่
ขึ้นดิ
ล้านตาตา
โอ้
ยกยกยกปลาขึ้นสอง
เออ
ตัว
นี่
อ่านี่ว่าเออ
นี่ นี่ล้านตาล้านตา
อ้าว
เออครับเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
อ้าว
อ่าสุดยอด
สุดยอดแล้ว
เมื่อกี้เอานี่ใส่พอดีแหละ
นี่
แม่ยอปวง
อืมน้องตลาดปลาตลาดปลา
อันนี้เก้าเก้าเก้าโลสามลบหกขีด
แม่ แม่
เก้าโลสามลบหกขีด
นี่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 เนี่ยจากบ่อไตรอีเด้งปวงมันปวงเด้ง
เหลือแปด แปดโลหก
แปดห้าสี่สิบ
แปดหกสี่สิบแปด
เอาไหนครับเอาเอาไหนเอาไหน
สี่ร้อยแปดสิบ
ห้าร้อย
เอาโอเค
ห้าร้อยยี่สิบ
อ้าวพี่น้องนู่นเริ่มเกากันแล้วครับเริ่มเกากันแล้ว เออ เอาเงียบแล้วครับแต่ทอนเชียร์ไม่ขึ้นเลยวันนี้ปลาขึ้นวนรอบแกไม่รู้กี่ตัว โอ้ แต่ทอนขึ้นอีกแล้ว รอแกไปงั้นแหละครับ <laughs> โอ้เชียร์ไม่ขึ้นเลยวันนี้อู้ เอออ่ะก็มันหนุกหนานกันอยู่พี่น้องนะครับ ให้ลุ้นได้ระทึกกันนะครับ
แนวตรงกลางไม่ได้ตั้งแต่
อ่าก็มีได้มากได้น้อยคละๆกันนะครับ คนหมานก็หมานครับพี่น้อง เงียบแล้วนะครับผมนี่ บางทางบางคนทางนู้นก็ขึ้นแล้ว อ่าก็ฝากกันแค่นี้แหละครับเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่พี่น้องนะครับสวัสดีครับผม มาพี่น้องดู
มาเรื่องเลย
ดูน้ำหนักก่อนดูน้ำหนัก
หกโล
อ่าหักแต่ช่างหักอันนั้นไปเท่าไรเนาะ
แน่ อันนู้นหกขีด
หกกิโลบอ
แน่ โอ้ผมไม่กลัวไปเจียเลยเนี่ย
ส
มอบให้สรยาทครับผม
อันนี้
เนี่ย
แกซื้อปลาซื้อปลาทีมงานมอบให้ผมป้าดพี่น้อง
ตาสั่งเลย ตาสั่งเอา เอาพี่ลงเลย
หกกิโลเอา
เน่
แต่ถ้ามันไม่เอาพี
อ๋อ
อีลง
กิโลเอ้า
นี่ปิดท้ายปิดท้ายครับ
มาจบเลยไม่มีละไม่ได้หรอก
ไอ้นิดจับพร้อม
อ๋อ
เจ๊เจ๊มานี่มอบให้สรยาทหน่อยสิเจ๊คนสวยอ่ะ
เฮ้ย
ต้องเลย
อ่าพี่น้องดีครับ
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับของฝากของฝากอ่านี่ขอบคุณครั
อ่าเรื่องจริงเรื่องจริง อ่าเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงอ่ะ อ่าเรื่องจริงไม่ได้ก็หก
บ
ไม่แต่ตัวนี้กี่โล
เจ๊ยกไม่กล้าเข้า